คิดดูแล้วก็นานเหมือนกัน การแข่งขันไซเลน มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้น แต่ว่า พออย่างนั้นก็เลยได้ไซเลนมาเป็นพวกพ้องด้วย ในที่สุดก็กลับมาจนได้ โอ้เลียวตาคุง เอมิลี่จัง สนใจซื้อกะหล่ำปีไหม คุ้มสุดๆเลยเนาะ แอมคุณเดียวตะมาทานอาหารที่ร้านฉันได้นะคะ เอมิลี่จัง ดอกไม้อันสนิทกลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วไซโคบ้านของพวกเรา ทั้งสองคนถึงจะเป็นที่ไซโคก็ยังเป็นที่นิยมนะคะ พอได้พบกับทุกคน พวกเราก็อุ่นใจมากด้วยค่ะ พูดอะไรนะที่อุ่นใจที่สุดคือที่นี่ใช่ไหมล่ะ สถานที่ที่อุ่นที่สุดในโลกบ้านของพวกเรา ขอรบกวนด้วยนะคะ ว้าว บรรยากาศอบอุ่นนี่มันอะไรกัน จะว่ายังไงดี แค่ได้อยู่ก็รู้สึกฟื้นฟู เอช พี ได้เลยค่ะ คิดไว้แล้วแหละว่าไซเลสก็ต้องชอบด้วยแน่ๆ แล้วก็ว่าจะให้เป็นห้องของไซเลสแต่ว่าห้องมันเป็นแบบ สอง แอล ดี เค เพราะงั้นก็เลยต้องเป็นห้องรวมน่ะ ถ้าถ้าพูดถึงห้องรวม ไซเลสมัวอายอะไรอยู่นะ เอา นอนแบบแนบชิดกันมันอุ่นกว่าใช่ไหมล่ะ ไม่เอานะ แบบนั้นมันยังเร็วเกินไปนิดหน่อย ก็อย่างที่ว่านั่นแหละไซเลส อยู่ห้องรวมกับเอมิลี่นะ ฉันดีใจมากเลยค่ะนนั่นสินะคะ คุณเซเลสไม่ชอบแบ่งห้องกับฉันเหรอคะ ไม่ใช่นะเอมิลี่ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น เพราะฉัน ตัวคนเดียวมาโดยตลอด ได้อยู่กับทุกคนดีใจมากเลยค่ะ แต่มันอาจจะแค่รู้สึกวิวๆแปลกๆนิดหน่อยนะคะ ได้แบ่งห้องกับเอมิลี่ ฉันดีใจมากเลยค่ะ คิดซะว่าฉันเป็นพี่สาวกันเลยนะคะ คุณเซเลส ถ้างั้นก็มาแกะกล่องกันเลย อะสัมภาระมันโธ่คุณเซเลสใจดีอย่างที่คิดเลยค่ะ หือ อะไรนะตัวนี้ของเซเลสเหรอ น่ารักจัง ไม่นะ ฟานโจเซฟิสของฉัน อย่ามองนะ เซเซเลส นั่นของไซเลสเองเหรอ แล้วมันไปด้วยนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อกี้ เซเลส คุณเซเลส เด็กๆพวกนั้นต้องเป็นครอบครัวมาจนถึงตอนนี้แน่ๆเลยสินะคะ นั่นสินะ หลังจากนี้พวกเราก็กลายเป็นครอบครัวของไซเลสแล้วนี่นา จริงสิ ถ้าเก็บของกันเสร็จแล้วไป dungeon กันไหม วันนี้คือปฏิบัติการครั้งแรกของเรียวตะแฟมิลี่ล่ะ ว้าวโคตรสวย คนสวยแบบนั้นอยู่ไซโคเหรอ คงเป็นคนที่มาจากที่อื่นละมั้ง จะมาทางนี้ไหมนะ ผู้ชายข้างๆน่าอิจฉาจัง จริงด้วย พอไซเลสมาอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก ก็เลยเข้าใจไซเลสเป็นจุดสนใจของคนที่พบเห็นเป็นคนสวยละ แต่ใครจะไปรู้แล้วว่าสาวสวยสุดครู ที่เห็นอยู่นี่ มีด้านน่ารักแบบนั้นอยู่ด้วย ตุ๊กตาเมื่อกี้ คงจะเอาไว้กอดตอนนอนละมั้ง คุณเลียวตาโทรกลับมาไซโคแล้วสินะคะ เอลซ่า ไม่หรอกเพิ่งจะกลับมาเมื่อกี้นี่เอง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ได้ยินข่าวลือมานะคะ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เลยร้านของพวกเรากลายเป็นที่รู้จักด้วย ภูมิใจสุดเหอ เออคือ คนทางนั้นคือ เออ ขอแนะนำให้รู้จักนะ แต่คือผู้ใช้เวทไซเลสไซเลสทางนี้คือเอลซ่าร้านรับซื้อ พวกเราเป็นพวกเพาะ เป็น family ละ family กับคนสวยแบบนี้ ไม่จริงน่า เฮ้ยเอมิลี่เป็นอะไรไปเหรอ ไม่ค่ะ ไม่เป็นไรเลยสักนิด อ่ะงั้นเหรอ ยิ่งกว่านั้น เรื่องที่ว่าตั้งปาร์ตี้ หมายความว่าในที่สุด ก็เข้าไปชั้นที่หกเป็นต้นไปอย่างจริงจังแล้วสินะคะ เออทำไมล่ะ ก็เพราะชั้นหกเป็นต้นไป ลักษณะเฉพาะของ monster วิธีการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพมีความซับซ้อนหลาย ๆ อย่าง เหตุผลที่กล่าวมาทำให้ใบอนุญาตมีความจำเป็นค่ะ นักผจญภัยทุกคนโดยทั่วไปเลยเข้าปาร์ตี้เพื่อใช้จำนวนเข้าสู้นะคะ อย่างนี้นี่เองนั่นสินะ อุตส่าห์เป็น family แล้วทั้งที วันนี้ลงไปชั้นที่หกกันดีไหม ขอบคุณนะเอลซ่ารอ drop หลังจากนี้ได้เลย แล้วจะรอนะคะ คู่แข่งสุดแข็งแกร่งปรากฏตัวแล้วสินะ อีน่า ฉันแบบนั้นมันพูดอะไรนะฉันก็อยากเข้าปาร์ตี้ด้วยจัง สีหน้าแบบนั้นเลยละ ไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นซะหน่อย สิ่งที่ฉันทำได้คือการรับซื้ออย่างถูกต้อง เพื่อคอยสนับสนุนนักผจญภัยต่างหาก อืม พวกเรามาช่วยในเรื่องที่พวกเราสามารถทำได้กันเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อย่าทำหน้ากังวลแบบนั้นสิ เพราะเธอมีพลังดึงดูดที่ไม่มีทางแพ้ยังไงล่ะ เอาหน้าอกแน่นๆไง เดี๋ยวสิอีน่าก็รู้สึกดีอยู่หรอกแต่ว่า ถ้าฉันมีหน้าอกแบบนั้น เกรดอาราสุดยอด พลังดึงดูดสุดยอดทะลักออกมาแล้ว โถอีน่าบ้าที่สุดเลย ที่นี่คือชั้นหกที่ว่าเหรอ ที่นี่เป็นข้างใน dungeon จริงๆงั้นเหรอ ทำไม dungeon ถึงมีมีทั้งท้องฟ้า เป็นพื้นที่พิศวงแฮะราวกับข้างนอกเลยค่ะ คล้ายกับข้างนอกเทโรโรเลยนะคะว่าแล้วเชียวต่างจากชั้นที่ห้าพอสมควรปาร์ตี้อื่นมาละ โอ้ออกมาแล้ว monster แล้วทำไมเล็กจังล่ะเนี่ย เอ๊ะ หือ ไม่ยังไปไหนหรอกเหรอแล้วทำไมมีแค่ตัวเดียวที่ใหญ่ล่ะ นั่นเป็นสลามพ่อแม่ลูกนะคะ สลามพ่อแม่ลูกเหรอตอนนั้นก็เป็น family ด้วยเหรอ ไม่ใช่ค่ะ ตรงนั้นเป็นหนึ่งตัว ตัวใหญ่เป็นพ่อแม่ ตัวเล็กเป็นสิ่งที่เหมือนกับแขนขาของร่างหลักนะคะ อย่างนี้นี่เอง หรือก็คือถ้าล้มพ่อแม่ก็จบเรื่องได้สินะ เอ๊ะรอเดี๋ยวค่ะ ไปเลยกระสุนติดตาม ถ้าเป็นกระสุนติดตามก็สามารถหลบสลามลูกได้ ต้องฆ่าสลามพ่อแม่ได้แน่นอน ไอ้น่ะ จัดการง่ายกว่าในข่าวลืออีกไม่ใช่เหรอ drop คือ เอ๊ะ ไม่ drop อะไรเลย ไม่จริงน่า drop เองของฉันแข็งแกร่งที่สุดนี่นา ไม่มีอะไร drop เลยเนี่ย เป็นไปได้ยังไง ที่เป็นอย่างนั้นมีเหตุผลอยู่นะคะ ดอกของสลามพ่อแม่ลูกจะขึ้นอยู่กับจำนวนลูกๆที่จัดการได้ ตอนที่จัดการตัวพ่อแม่ ดรอปจะออกมาเท่าส่วนที่จัดการลูกๆได้ค่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่ลูกๆถูกจัดการ ตัวพ่อแม่จะแข็งแกร่งขึ้น ถ้าลูกๆถูกจัดการทั้งหมดจะยิ่งแข็งแกร่งแบบสุดๆเลยค่ะ เพราะอย่างนั้นถึงคุณเลียวตะจะจัดการตัวพ่อแม่ไปเท่าไหร่ดอกก็จะไม่ออกมาค่ะ หรือก็คือต้องล่าแล้วดูจังหวะที่เหมาะสม เพื่อจะจัดการไปด้วยซับซ้อนจริงด้วยแฮะ ว่าแต่ไซเลสรู้ละเอียดจังนะ ฉันถนัดด้านรวบรวมข้อมูลนะคะ พวกฉันมีจุดอ่อนเรื่องที่ว่านิดหน่อยเพราะงั้นขอบใจนะ ไม่ว่าแต่อย่างนี้ก็ดีนะคะ ดีละยังไงก่อนอื่นก็ประชุมกลยุทธ์กัน ลุยแล้วนะ สลามพ่อแม่ลูก ดอบต้องออกมาแน่ๆ จะแสดงพลังดอบเอสให้เห็นเอง ก่อนอื่นก็จะนี่หยุดตัวพ่อแม่ด้วยกระสุนเยือกแข็ง จากนั้นพวกลูกที่เหลือ พวกนายน่ะ เชื่อมือฉันได้เลยค่ะ Poison Inferno ดีละ เพราะพ่อแม่ถูกกระสุนเยือกแข็ง เลยสามารถเก็บกวาดได้เฉพาะลูกๆ จากนั้นต่อไปคือ พอลูกถูกจัดการ สลามพ่อแม่ก็จะแข็งแกร่งขึ้น ย่า เอมิลี่ระวังตัวด้วยค่ะ ไม่สะเทือนเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ คนโชตะไอ้นั่น ประมาณสี่นัดค่ะ ทางขวากระสุนอัคคี ทางซ้ายกระสุนเยือกแข็ง เมื่อกระสุนทั้งสองชนิดชนกันก็จะเกิดกระสุนฟิวชั่นแบบใหม่ ที่ลบล้างสิ่งที่มีอยู่ตรงนั้นออกไป กระสุนทำลายล้างยังเหลืออีกสามนัด ดีละสำเร็จจัดการสลามลูกด้วยอินเฟอร์โนกับกระสุนเยือกแข็ง แล้วล้มตัวพ่อแม่ด้วยค้อนและกระสุนทำลายล้าง การประสานงานครั้งแรกของพวกเรา ผลลัพธ์คือ มันฝรั่งจำนวนมากละต่อให้เป็นศัตรูที่ลำบาก แต่ถ้ารวมพลังกันก็สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของเลียวตาแฟมิลี่ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับว่า ตอนนี้ก็จบ แล้วนะ จบตอนนี้แล้ว แล้วก็เหลืออีกแค่สองตอนเองนะต่อตอนก็จะชน ของเพจผู้แปลที่แปลไว้แล้วนะ แล้วก็รอดูได้เลยครับแบบว่า รวมตอนยังไงล่ะ <laughs> มันต้องรวมตอนแล้วล่ะ แล้ว อย่าลืมนะครับผม กดไลค์ผมหน่อย กดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็ต้องกดติดตามนะครับผม ถึงว่าคุณจะไม่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่รู้จักผมก็ตาม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย เป็นกำลังใจให้ผม นะครับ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  <laughs> เอาแล้วเราเล่นกันมามากพอแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูมาถึงจนถึงตอนนี้ด้วยครับ เอ่อสำหรับตอน ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่า มันจะเที่ยงคืนละ ไปละบาย